สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ A อีกเช่นเคยนะครับ รถที่อยู่ด้านข้าง A คันนี้นะครับ เป็น Wildtrak V6 นะครับ สีดำนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ 1,534,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมชุดแต่งเบาๆนะครับ ให้ดูเท่ๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้านหน้าที่ A เห็นหรือพี่ๆเห็นนะครับ เป็นด้านหน้าของตัว Raptor นะครับ ดีไซน์เป็นยังไงความโฉบเฉี่ยวเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ ดูกันเลย อย่างแรกนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าของเราจะแบบ ดัดแปลงมาใหม่ก็คือจะใช้ในส่วนของตัว FORD แบบสีดำด้านนะครับ เป็นดำด้านเลยนะครับตัวนี้จะเป็นดำด้านแล้วก็คือมันจะดูมีมิติมากขึ้นดุดันมากขึ้นนะครับ กระจังหน้ามาแล้วเหมือน Raptor นะครับ ส่วนกันชนด้านล่างครับ ด้านล่าง ใส่ในชุดของตัว Raptor มานะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับตัวสีรถนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ดูมีมิติด้านหน้าเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ แล้วก็มันส่วนของตัวกล้อง 360 องศาจัดมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับออปชั่นรุ่นนี้นะครับ Wildtrak V6 นั่นเองนะครับ และสิ่งสำคัญสำหรับด้านหน้านะครับ ไฟหน้า Matrix LED นะครับ ปรับแสงตามวงเลี้ยวนะครับ อัจฉริยะมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้หรือไฟนี้นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟ C cam เลยนะครับ ไฟรูปตัว C นะครับ เพิ่มส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างของเรานะครับ มีด้านหน้า Raptor แล้วด้านข้างก็จัดมาในส่วนของตัวคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วเป็นแบบ Raptor นะครับนี่ถ้าทรง Raptor เขาจะมีเว้าอยู่ตรงในส่วนของตัวด้านหน้าให้นะครับนี่ล้อแม็กยังคงเป็นล้อแม็กเดิมนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ ซีรีส์ยางของเขาอยู่ที่ 255 55 R20 นั่นเองนะครับ เป็นยางของยางกู๊ดเยียนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถ Wildtrak V6 ของเรานะครับ เป็นรถปี 2024 นะครับ ต้องบอกเลยว่ายางเป็นปี 2024 ไม่มี 2025 นะครับ ในตัวของ Wildtrak V6 ไม่มีผลิตแน่นอนนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ ด้านข้างของเราแก้มของเขาจัดสัญลักษณ์คำว่า V6 มาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอะคริลิกสีดำเงานะครับกล้อง 360 องศามาให้แล้วนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ หรือเข้าซองเข้าซอยนะครับมองเห็นได้รอบคันเลยนะครับ มีมิติ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีความปลอดภัยมากเพิ่มขึ้นมั่นใจในการขับขี่มากเพิ่มขึ้นนะครับ มาให้ในส่วนของตัวกระจก blind spot มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ คิ้วศาสตร์เราติดให้แล้ว ราวหลังคานะครับ เป็นทรงเดิมนะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังเราก็สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Wildtrak นะครับ ก็ยังคงเป็น เขาเรียกว่าอะไร roll bar นะครับ roll bar เจ้าเดียวนะครับ ที่เป็นแบบนี้เห็นแล้วปุ๊บต้องรู้เลยว่ารุ่นนี้ก็คือ Wildtrak นั่นเองนะครับ มีตั้งแต่ขับ 2 ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น Wildtrak นะครับ นี่และ signature ของเขานะครับสำหรับ Wildtrak V6 ด้านหลังนะครับ ก็จะมาในส่วนของตัวไฟ Full LED นะครับ เป็นไฟเต็มดวงเลยนะครับ เป็นไฟเต็มดวงเลยนะครับส่องสว่างกลางคืน กลางวันดูเท่มากๆนะครับ และกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับ มาพร้อมกับตัวกล้อง360 องศานั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเรานะครับ จัดในส่วนของตัว คำว่า อะคริลิก Wildtrak สีดำด้าน จริงๆ ตัวนี้มันติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปทำการติดเพิ่มใดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างด้านนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอจะพาไปดูด้านใน เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่า นี่ ด้านในของเราจะบอกว่าคันนี้เตรียมส่งมอบนะครับ ก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ ด้านในเปิดมาสัญลักษณ์ของเขา Wildtrak ก็คือเดินด้ายสีส้มนั่นเองนะครับ เดินด้ายสีส้มเลยนะครับ รอบคันนะครับ ภายในรอบคันเลยนะครับ แล้วมีเบาะของเขามีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ให้ด้วยนะครับนี่สัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะครับ มาแล้วในส่วนของตัวเกียร์นะครับ เกียร์พันเขาเรียกว่าอะไรเกียร์ e-shifter เกียร์ e-shifter เดินด้ายด้วยสีส้มหรือสีเหลืองนั่นเองนะครับโหมดการขับขี่มีให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2H 4H นะครับ 4A นะครับ แล้วก็ 4L นะครับเป็นไฟฟ้าโหมดการขับขี่มาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เกียร์ e-shifter ของเรานะครับ เป็นเกียร์แบบใหม่ เป็นเกียร์ไฟฟ้า 100%นะครับ หน้าจอของเราหน้าจอขนาด 12 นิ้ว หน้าจอใหญ่มากนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ เชื่อมต่อแบบ Type C แล้วก็ USB ได้นะครับ แล้วก็ ชาร์จแบตแบบไร้สายได้ด้วย Wireless Charger นั่นเองนะครับ Sync 4A นะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับบนพวงมาลัยนะครับ มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็ ออปชั่นค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นสำหรับรุ่นนี้กันนะครับสำหรับเจ้าตัว Wildtrak V6 คันนี้นะครับ เรามีรถงบพิเศษอยู่นะครับ บอกเลยมีจำนวนจำกัดสีขาว 3 คันเท่านั้น พี่ๆ คนไหนที่กำลังตามหานะครับ ฝากเอไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจเข้ามาที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์หรือโทรมาที่เบอร์ 0624472309 นะครับ ฝากเอไว้ด้วยนะครับ ก็ อยากได้รุ่นไหนแจ้งมานะครับ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นสำหรับรถงบพิเศษมากมายนะครับ บอกเลยว่าจุกๆ แต่งเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ติดตาม A อีกทีหนึ่งคือ EP ได้นะครับ บ๊ายบาย